เอายังเบล
ฮะ
เอายัง
นะ
ล้าวแล้วนะ
เกลียดสามคนเนี้ย
เอายัง
ฝั่งเบลล้าวแล้วอ่ะ
เออข้างล่าง เนี่ยพื้นแตกเลยอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยจริงเหรอ
คือไม่ได้เอียงใช่ปะ
ไม่ทำไมมันร้าวเฉพาะฝั่ง
รถไฟจะไปโคราช
เอายังเอายัง
ซ้ายอ่ะ
จะพัก
เฮ้ยต้องเราถ่ายด้วยดิเดี๋ยวจะได้
ลองเพลงนะลองเพลงนะ
ตัดต่อกันได้ไง
เดี๋ยวพี่ขอจาก
พี่ขอจากพี่
อื้อหือ
เอายัง
เอายังพร้อมยัง ลองเพลงมาลองเพลงมา
ผมอยู่บนรถไฟตั้งนานแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
เอาทีละคนว่ารถไฟจะไปโคราชส่วนรถบ้านถึงราชบุรี
เออ
แล้วนี่แหละเดี๋ยวจะไปภูเก็ต
ตอนอีกที
ใช่ปะ
มาถึงบริษัทไม่ใช่เหรอ
แล้วอีกประโยคนึงอ่ะ
เหรอ มันร้องว่าไงนะ
เซเลอร์มูนตาเหล
เออนั่นแหละจบ
เออจะลงตะเลตกลงตายก็ได้
รถไฟก่อนรถ
คือความจริงมันไม่เกี่ยวอันนั้นมันเป่าอันนั้น
รถไฟจะไปโคราชตกดังป้าถึงราชบุรี
เซเลอร์มูนมาที่รถไฟ
มาเลยครับ
ตดอีกทีไปลาด
แล้วก็อะไรต่อ
เฮ้ย
ราชประสงค์
วาย
นี่มันเด็กละสันนี่นะ
วาย
เซเลมู
รถไฟราช
อยู่กันเกินห้าคนด้วย
ตาเลตกน้ำตายแบะแบะ
เอ้ยอะไรนะ
คนละเพลงแล้วนะมันเป่าปุ้นจี้ชอบกินไข่
รถไฟจะไปโคราชตอนบ้านถึงราชบุรี
เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล
เต่า เซเลอร์มูนตา
เอายังเนี่ย
หมามาแล้ว
เอาก็ได้
หมามาเลยจ้ะ
มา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 เข้าไปเข้าไป
เจอผมมาร้องอะไรอะ
ฮะ
เอ็กต้ามาเอ็กต้ามา
ลืมแล้วเริ่มไง
รถไฟจะไปโคราชตัวทางบ้าน
ตดลงมาถึงราชบุรี
ราชบุรี
กดอีกทีถึง
บริษัท
ใช่
อะไรต่อ
บริษัทปั๊มปั๊มเปิด
ไม่รู้
เออ
บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อ
เอารู้ไวเลย พี่ไม่เคยไม่ใช่รุ่นพี่แล้วใช่ไหมทันพี่ก็ไม่รู้
มาอะไรพี่ร้องอะไรนะ
ไม่เป็นไรประโยคสุดท้ายเซเลมูตาเลตกน้ำตาย
รถไฟไปโคราชตกน้ำป้าไปราชบุรีนั่นมัน
ราชบุรี ที
อะไร
เป่า
บริษัท
ครับพี่มา
ปุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า
ไปเคลียร์กันก่อนนะ
เราส่วนจันเจ้าชอบกินตาเล
ขอเสนออะไรสักอย่าง
เร็วมา
โอเล่ก่อน
เอายังอยาก
เอาไม่ได้
เฮ้ยระวังหัก เอ้าจะหัก
เบาๆเบาๆเบาๆแต่ว่าเราเช็ค inner ไปแล้ว
เกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วย
อ๋อแกถึงยังนอก
เออรถไฟหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่รถเมล์
ใช่ไม่อันนี้อยู่ริมเกาะได้เกาะนี่ไง
มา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 เอายังเอาเถอะ
เอาเกาะหน้าต่างก็ได้เกาะหน้าต่างก็ได้เออ
เกาะหน้าต่างเกาะหน้าต่างแล้วแบบ
มีทีวีแล้วปะล่ะ
โอ๊ย รถไฟ VIP
โอเค
มาเอาเลย
โอเค ถึงหรือยังถึงหรือยัง
ง่วงนอนอ่ะ
รถไฟจะไปโคราช
ตดดังป้าถึงราชบุรี
ตอนอีกทีไปบริษัท
เซและมูตาเลตกน้ำตาย
ไม่ใช่ นั่นมันเป่าปุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า
ส่วนฉันเจ้าชอบกินโอเล
ส่วนฉันเจ้าชอบกิน
เซ
และมูตาเลตกน้ำตาย
ละมู ตกน้ำตาย
รถไฟนี่แบบขับไม่นิ่มเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออแบบเด้งไปเด้งมามาก
เออ
เดี๋ยวเรามีอะไรจะให้
มีอะไรจะให้
อ่ะ เก็บไว้
เราจะได้ไม่ห่างกันไกล
เอ้ย
ตึกปะ
เออรถไฟเด้งต่อดิรถไฟอ่ะเออ
ทิ้งชัดชลาแล้วไปแล้ว